สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับจาก S T E I T c h anel n นะครับคลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับจะเป็นวิธีการลบเพื่อนออกจากกลุ่มไลน์กันนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะทำผ่านในส่วนของแอปพลิชั e ่น ลายที่มือถือของเรากันนะครับส่วนวิธีการและขั้นตอนในการลบจะมีขั้นตอนยังไงบ้างน,นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับก็เริ่มต้นนะครับก็เข้ามาในส่วนของกลุ่มลายนะครับที่เราจะต้องการลบเพื่อนออกกันนะครับหลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทําการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เป็นการตั้งค่ากันนะครับที่เป็นขีด3ขีดนะครับซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือกันนะครับก็ให้เราทําการคลิกขีด3ขีดกันได้เลยนะครับหลังจากที่คลิกแล้วนะครับเราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันนะครับก็หน้าตาประมาณนี้นะครับหลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับก็ให้เราไปที่ส่วนของแถบเมนูด้านบนกันได้เลยนะครับหลังจาก นั้นนะครับก็ให้ทําการเลือกไปยังส่วนของแถบเมนูนะครับที่เขียนว่าสมาชิกการได้เลยนะครับหลังจากที่คลิกแล้วนะครับเราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้ารายชื่อสมา,สมาชิกของเรากันนะครับก็จะมาแสดงอยู่ในหน้านี้ทั้งหมดกันนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้ทําการคลิกไปที่ส่วนของการแก้ไขการได้เลยนะครับซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือกันนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับเราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการแก้ไขสมาชิกกันนะครับหลังจากนั้นก็ให้ทําการเลือกไปยังส่วนของสมาชิกนะครับที่เราจะต้องการลบออกกันนะครับโดยด้านหลังเพื่อนสมาชิกนะครับก็จะมีแถบเมนูนะครับที่เขียนว่าลบนะครับก็ให้เราทําการคลิกลบด้านหลังสมาชิกกันได้เลยนะครับหลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับในขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของป๊อปอัพนะครับ สอบถามเราขึ้นมาตามรูปนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทําการคลิกไปที่ส่วนของแถบเมนูนะครับอ่ตกลงกันได้เลยนะครับหลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับในส่วนของระบบนะครับก็จะทําการลบเพื่อนนะครับออกจากกลุ่ม a c e b o o k เอ่อออกจากกลุ่มไลน์ของเรากันนะครับหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปตรวจสอบกันนะครับเมื่อเรามาตรวจสอบที่ในส่วนของ หนแชทกันนะครับก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของระบบก็จะมีการส่งในส่วนของแจ้งข้อความกันนะครับว่าเราได้ทําการลบในส่วนของเพื่อนคนนี้นะครับออกจากกลุ่มไลน์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะแสดงประมาณนี้นะครับหลังก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปน้ำวิธีการลบเพื่อนออกจากกลุ่มล ne นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ S T E I T Channel นะครับก็ต้องขอบคุณแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านไหนนะครับต้องการให้ผมทำในส่วนของคลิปแบบไหนนะครับก็แจ้งกันเข้ามาได้นะครับก็จะพยายามหาข้อมูลและก็ออกมาทำเป็นคลิปให้นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับจาก s t e ท t อีไ a ทนะครับคลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับจะเป็นวิธีการเปลี่ยนเสียงแจ้งเตือนในแชทไลน์กันนะครับเพื่อไม่ให้จำเจกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะทำผ่านในส่วนของแอปพลิชันไลน์ที่มือถือของเรากันนะครับส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างรายบ้านนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับเริ่มต้นนะครับก็เข้ามาในส่วนของแชทไลน์นะ ลายกันได้เลยนะครับหลังจากนั้นไปส่วนของหน้าแรกกันนะครับหลังจากที่เข้ามาในส่วนของหน้าแรกแล้วก็ให้เราไปที่ส่วนการตั้งค่านะครับที่เป็นรูปฟันเฟืองด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับหลังจากที่คลิกแล้วนะครับเราจะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันนะครับหลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทําการเลือกไปยังส่วนของแถบเมนูที่เขียนว่า การแจ้งเตือนกันได้เลยนะครับหลังจากที่คลิกแล้วนะครับเราก็จะเข้ามาส่วนของหน้าการแจ้งเตือนกันนะครับแล้วในขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทําการเลือกไปยังส่วนของแถบเมนูนะครับที่เขียนที่เขียนว่าการแจ้งเตือนนะครับก็จะอยู่ประมาณล่างๆนะครับก็ทำการคลิกการแจ้งเตือนกันลดครับหลังจากที่คลิกแล้วนะครับเราก็จะเข้ามายังในหน้าของการแจ้งเตือนกันนะครับ ก้อนหน้าตาประมาณนี้นะครับหลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของหน้าการแจ้งเตือนแล้วนะครับในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทําการเลือกไปยังส่วนของแถบเมนูนะครับที่เขียนว่าเสียงกันได้เลยนะครับหลังจากที่คลิกแล้วนะครับเราก็จะเข้ามาในส่วนของการเลือกเสียงกันนะครับก็ในขั้นตอนนี้นะครับก็ให้เราทําการเลือกเสียงอ่กันได้ตามที่ต้องการกันนะครับก็ถ้าเราอ่า เลื่อนไปเลือกเสียงอันไหนนะครับในส่วนของระบบนะครับก็จะมีในส่วนของตัวอย่างเสียงแสดงให้เราได้ยินกันนะครับก็ให้เราทําการเลือกเสียงตามที่เราต้องการกันได้เลยนะครับโดยถ้าเราเลือกเสียงแล้วนะครับในส่วนของปุ่มนะครับก็จะอยู่ด้านหลังเสียงเสียงนั้นนะครับก็จะเป็นตามตัวอย่างที่ได้แสดงให้เห็นกันนะครับก็ เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแรื่วิธีการเปลี่ยนเสียงแจ้งเตือนแชทไลน์นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ S T E I T Channel นะครับก็ต้องขอบคุณและสวัสดีแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับเ,เพื่อนท่านไหนสมาชิกท่านไหนพี่น้องท่านไหนนะครับที่ต้องการจะให้ผมทำคลิป เ,เกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับก็แจ้งเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามหาข้อมูลแล้วเอามา,าทำคลิปให้ทราบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ